สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้ คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป เกี่ยวกับ ถ้าใคร คิดว่า ทางด้านเมตตามหานิยม เอาไม่อยู่ ไม่ดีขึ้น ทำทุกอย่างแล้ว ท่องคาถาแล้ว คิดตี้จัง Channel แนะนำให้ลองมาสวด คาถา อุปถัมภ์เลยค่ะ ให้สวด1จบ ก่อนเจอเป้าหมายนะคะ สมมุติว่า เราจะไปหานายตำรวจคนหนึ่ง หรือว่านายทหารเจ้าใหญ่นายโต เราอยากให้คนคนนี้ มารักเรา มาอุปถัมภ์เรา ให้ลองสวดบทนี้ดูนะคะ ท่องแบบนี้ค่ะ อิติปาระมิตาติงสา อิติสัพพันมาคะตา อิติโพธิ มนุปปัตโท อิติปิโส จะตะมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ โอมอิตินะมะนะโมพุทธายะ ให้หันหน้า ไป ใส่ คนที่เราจะไปพูดด้วย คุยด้วย ก่อนเจอเป้าหมายนะคะ คาถาทุกอย่าง ย่อมมีสรรพคุณในตัวเองนะคะ เป็นสิ่งของที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลทางด้านสายมู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ คิดตี้จัง Channel ก็ได้แต่ หาสิ่งดีๆมาแนะแนวทางสิ่งไหนที่ว่าดีจะเอามาพูดให้ฟังจะเอามาทำให้ดู ลองทำตามดูนะคะ เป็นคาถาอุปถัมภ์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไป ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ